จุกจุก อืม อืม หัวปลานิล เออ ไม่ใช่ เมนูนี้อาจจะเอียงๆหน่อยนะ น้องขาใหญ่ เพื่อนๆดู ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ยน่องนะนี่ สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน ยำ กบ อะไรวะยำกบอะไรนะ พริกเผา ติดอยู่ในลำคอนี่เด้อยำกบใส่พริกเผาเด้อจ้าเพื่อนๆอันนี้ หนูนาซื้อมาเป็นตัวตัวแยกต่างหากนี่ คอรอแค่แล เป็นตาย่านเนาะ <laughs> มามาเพื่อนๆแล้วก็มีต้มปลาด้วยนะสดโล่งต้มปลาหัวปลานิลด้วยจ้า อ่ะแล้วมีผู้ชายกินข้างๆด้วยเด้อ หนูนาก็จะไม่เน้นพักวันเนี้ย อืมแคบหมู นี่แคบหมูนะ กินข้าววันนี้กินข้าวด้วยจ้าไหนเราจะมาชิม ยำกบ หืม โคลอแค่แลนี่ ใส่ มะม่วง หัวปี ตะไคร่ นี่แหละถ้ามองดูไม่รู้เรื่องเลย อือ อืออร่อย นาซื้อมาแล้วจ้ะ ตัวเองได้มีดออกไปไหม อันนี้มีอยู่นะตัวเองเอาออกยัง หนูนารอดในเพื่อนๆหนูนาพยายามจะแบบ ไม่กิน ของเทสมาก กินกับโหระพาเข้าเนี่ยเขาให้กับแก้มมา เออกับพักมา ใส่หัวปีอือหือ อร่อยอำล้ำ หืมกบ จุกจุก อือหือ อืมเสียดายอ่ะสดโลกอ่ะหนูนาร้อนในอ่ะ อืมแต่ไม่ร้อนมาก สดได้อยู่ ไปตรงนี้พอดี อืมเพื่อนๆเนี่ย อืม หัวปลานิล เออ ไม่ใช่ อืแต่เพชรไปหน่อยไม่น่าปรุงเพชรเลย สงสารคน ปากเป็นแผล เพื่อนๆ เมนูนี้อาจจะเอียงๆหน่อยนะ ดูดไหมครับบอกเลย เสียดาย มันเป็นแผลข้างถนัดพอดี อร่อยเพื่อนๆยำโก๊กก็แซ่บ ใส่หัวปีเข้ากันครับ อืมนี่น่องน่อง น่องน่องโอกน่องขาใหญ่ เพื่อนๆดู ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ยน่องนะนี่ นี่ตัวเองคนละน่องนี่ นี่ อันนี้ก็น่องเหมือนกัน หนูนาซื้อมาจากตลาดเลยจ้ะ แถวนี้ก็หากินแบบหากินน่ะยาก เพราะมันแถวอยู่แถวกรุงเทพเนาะ อืม ซื้อมาโชว์ คีบ คีบปลานิล สดตาข้าง อืมขมอำลำ ทำไมขมเนาะ ใส่หัวปีเข้ากันเลยเนาะเพื่อน หัวปีมะม่วง พริกเผา เข้ากันกึบตะไคร้ น่องขาใหญ่มาก ต้มปลาก็แซ่บ โอ้ อืมเครื่องใน ตับปะ มันตุ้ยตุ้ย โอโตะ กระเด็นทอดขาแบบ หัวมันต้องดูดเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ปากหนูนาดูดไม่ได้ เป็นแผลรอดไหน อืมหัวหอมยักษ์ ใครเคยเป็นเหมือนหนูนามั่ง กินแบบ ของเปรี้ยวไม่ได้แล้วเสียวฟันอะ อันนี้หนูนาซื้อมาโชว์เฉยๆเนี่ย แค่นี้ก็ไม่หมดหรอก จะได้รู้ว่ามันเป็นโกบไง อื้อหือ น่องตรงนี้น่ะโคตรอย่างนี้เลย เสียวฟัน ทีนี้เลือกดูแต่โกบแล้วบัดเนี่ย กระดูกกบ
พริกเผามันน้อยมันเลยไม่เด็ด
ใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวหนูนาไว้กินกับส้มตำพรุ่งนี้เนาะ
ทอด
เอามาโชว์เดี๋ยวหนูนาจะทอด
ทอดน้ำมันเยอะๆนะ ให้มันท่วมตัวก่อนให้มันลอยเองมันจะกรอบ
ให้หนังมันปูเลยใช่ไหม
ใช่
หนูนาจิลาเด้อจ้าคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆเดี๋ยวให้แฟนหนูนากินต่อเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้าอย่ากินหลายมันมืดแล้วมันเย็นแล้วเนาะ